การจบการศึกษาเป็นคำที่ใช้แทนสำหรับการออกจากวงของไอดอล เพราะการเข้ามาสู่วงไอดอลนั้น เปรียบเสมือนการเข้าโรงเรียน สำหรับไอดอลคือกลุ่มคนที่ไม่ได้มีทักษะอันมากล้นมาตั้งแต่ต้น เมื่อพวกเธอเข้าสู่วงจะได้รับการฝึกฝน ประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงการได้มีแฟนคลับ เพื่อให้หลังจากออกจากวงไปได้เดินทางเส้นทางที่ตัวเองตั้งใจไว้ ดังนักแสดง นักร้อง นักข่าว อาจจะเป็นการทำธุรกิจก็ได้ หรือบางคนอาจออกจากวงการเพื่อใช้ชีวิตของตนเอง ซึ่งการประกาศจบการศึกษาถือเป็นขั้นตอนแรก เพื่อที่จะบอกทางสาธารณะให้ทราบว่า ตนเองกำลังจะจบการศึกษา ซึ่งจะบอกก็ได้ว่าการตัดสินใจประกาศจบการศึกษานั้น คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตไอดอลเลยก็ว่าได้ ทำให้เมมเบอร์แต่ละคนคิดไตร่ตรองในเรื่องนี้เป็นระยะเวลานาน ก่อนจะใช้ความกล้าหาญกล่าวประกาศจบการศึกษา หลังประกาศจบการศึกษาไอดอลจะอยู่กับวงสักพัก ก่อนที่สุดท้ายจะทำพิธีจบการศึกษาที่เธียเตอร์ และสิ้นสุดชีวิตการเป็นไอดอล ที่ผ่านมานั้นการประกาศจบการศึกษาของไอดอลมีหลายรูปแบบ โดยที่พบมากที่สุดนั่นก็คือ ในการแสดงเธียเตอร์หลังจากจบการแสดง เพราะเป็นการได้ประกาศต่อหน้าแฟนๆของตัวเอง และเป็นสถานที่ที่พวกเธอได้เติบโตขึ้นมา และรองลงมาในช่วงหลังๆนั้น ก็คือการประกาศจบการศึกษาผ่านทางไลฟ์สตรีมของตัวเอง ซึ่งของ BNK48 นั้นก็ผ่านแอป iAM หรือของวงพี่ก็ผ่านทางโชว์รูม นอกจากนี้แล้วทางวงพี่ยังมีอีกมากมาย เช่น ทางทีวีที่โอชิมะยุโกะประกาศกลางงานขาวแดง ทางหนังสือพิมพ์ที่คุราโมจิอาสึกะได้ประกาศจบการศึกษาลงในหนังสือพิมพ์ซังเคสปอร์ต ประกาศจบการศึกษาผ่านทางวิทยุของมัตสึอิเรนะ ผ่านทางช่อง YouTube อย่างมิยาสกิมิโฮะ ผ่านทางการแถลงข่าวแบบชิมาสกิฮารุกะ หรืออย่างผ่านทาง 46 Group นั้น ยังมีการประกาศผ่านทางมิวสิกวิดีโอด้วยเลย ต้องบอกว่าวิธีการประกาศจบการศึกษานั้นมีหลายวิธีมาก และส่วนมากมักจะมาในแบบที่แฟนคลับนั้นไม่ได้ตั้งตัว ซึ่งอีกทางที่เมมเบอร์เลือกที่จะประกาศจบการศึกษานั้น ก็คือผ่านทางอีเวนต์ของวง อย่างคอนเสิร์ตที่รวมเมมเบอร์ต่อหน้าผู้ชมและแฟนๆ มากมาย เมมเบอร์เช่นมาเอดะอาสึโกะนั้น ได้ประกาศจบการศึกษาในคอนเสิร์ตที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาในปี 2012 การประกาศจบการศึกษาผ่านการเลือกตั้งทั่วไป มีเพียงเมมเบอร์ 3 คนก่อนหน้ามิวสิกที่ประกาศจบการศึกษาผ่านงานการเลือกตั้งนี้ และในคลิปนี้เรื่องนี้จะยาวที่สุด ชิโนดะมาริโกะนั้นประกาศจบการศึกษาในการเลือกตั้งครั้งที่ 5 ในปี 2013 ที่เธอได้มาในอันดับที่ 5 หลังจากที่เธอนั้นได้เห็นรุ่นน้องหลายๆคนที่ขึ้นมา และสามารถฝาก 48 กรุ๊ปไว้ให้รุ่นน้องทั้งหลายได้สานต่อได้ คนต่อมาคือโคจิมะฮารุนะ ที่เข้าร่วมการเลือกตั้งในชื่อเนียงเนียงคาเมน ในการเลือกตั้งครั้งที่ 8 ในปี 2016 ที่เธอนั้นได้มาในอันดับที่ 16 โคจิฮารุนั้นเคยประกาศไว้ในการเลือกตั้งในปี 2014 ว่า เธอกำลังวางแผนที่จะจบการศึกษา แต่ในปี 2015 เธอก็ไม่ได้ลงการเลือกตั้ง จนในปี 2016 หลังจากที่ได้ประกาศชื่อเธอในอันดับที่ 16 นั้น โคจิฮารุเองก็ได้กล่าวว่า การที่เธอลงการเลือกตั้งครั้งนี้นั้น เพื่อที่เธอจะได้ทำประโยชน์ต่อ AKB48 ในหน้าหนังสือพิมพ์วันพรุ่งนี้ ก่อนที่จะกล่าวประกาศจบการศึกษา ซึ่งคนที่ประกาศจบการศึกษาอีกคน นั่นก็คือวาตานาเบะมายุ ในการเลือกตั้งครั้งที่ 9 ในปี 2017 ซึ่งต่อจากโคจิมะฮารุนะเลย ในปีนั้นมายุยุได้มาในอันดับที่ 2 ซึ่งในวันนั้นการเลือกตั้งได้ถูกเปลี่ยนสถานที่มาจัดในที่ฮอลล์ เนื่องจากตอนแรกนั้นถูกกำหนดจัดไว้ในสถานที่ที่โล่งแจ้ง แต่ดันมาเจอสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้การเลือกตั้งครั้งนั้นไม่มีผู้ชมในงาน มีเพียงเมมเบอร์และเจ้าหน้าที่จากที่ต่างๆ แค่นั้น ณ ในเวลานั้นมายุยุก็อยู่กับ AKB48 มาได้ 10 ปีแล้ว แน่นอนว่ามันทำให้เธออยากก้าวสู่โลกภายนอก จะบอกได้ว่าการประกาศจบการศึกษาในการเลือกตั้งของมายุยุในเวลานั้น ก่อยก็ว่าได้ ไม่ได้ประกาศต่อหน้าแฟนๆ เพราะเกิดโชคร้ายด้านสภาพอากาศ และอีกอย่างในการเลือกตั้งครั้งนั้น ได้มีการประกาศแต่งงานของซุโตะริริกะอีกด้วย อันนี้สิที่เขาเรียกว่าแย่งซีนของจริง ซึ่งงานเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของ BNK48 นั้น ก็ได้มีเมมเบอร์คนที่ 4 ของ 48 Group ที่ได้ประกาศจบการศึกษาในงานเลือกตั้ง นั่นก็คือ แพรวาสุธรรมพงศ์หรือมิวสิกที่ได้อันดับที่ 2 ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ตามจริงแล้วแฟนๆ ก็คงได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามิวสิกได้วางแผนการจบการศึกษาไว้แล้ว ซึ่งเธอก็กล่าวเหตุผลที่เลือกการประกาศจบการศึกษาในงานเลือกตั้งว่า งานเลือกตั้งนั้นมีแต่คนที่มิวสิกรัก และเธอนั้นตั้งใจที่จะประกาศจบการศึกษาในงานนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่ การประกาศจบการศึกษาของมิวสิกในงานเลือกตั้งนั้น ก็ได้ทำให้มีประเด็นเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า การประกาศจบการศึกษาในการเลือกตั้งนั้น ส่งผลกระทบต่อความสนใจในผลการเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่งสำหรับผมแล้วที่มิวสิกประกาศจบการศึกษาในการเลือกตั้งนั้น ก็ทำให้รู้สึกตกใจนิดๆ ก็คงเพราะมิวสิกนั้นเคยเกริ่นไว้แล้ว และการประกาศจบการศึกษาในการเลือกตั้งนั้น ของวงพี่เองก็เคยมีคนทำ และก็คิดว่ามิวสิกนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่คนที่คิดว่ามิวสิกแย่งซีนนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่การที่พิมพ์อะไรลงไปแรงๆนั้นเป็นสิ่งที่แย่ วนกลับมาของวงพี่อีกนิดหน่อย การประกาศจบการศึกษาในการเลือกตั้งทั้ง 3 ครั้งนั้น ผู้ที่ชนะในการเลือกตั้งทั้งหมดคือซาชิฮาระริโนะที่ต้องบอกว่าครั้งแรกที่มาริโกะประกาศจบการศึกษานั้น สิ่งที่ซัชชี่ทำได้ก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเช่นกัน เพราะเธอสามารถพลิกชนะยูโกะได้ในครั้งนั้น ครั้งที่ 2 กับโคจิฮารุนั้น โคจิฮารุเองก็เล่นใหญ่มาตั้งแต่ตอนสมัครแล้ว การแกะของเธอนั้นเองก็ออกแนวสนุกสนานด้วย และณในตอนนั้นสิ่งที่ซัชชี่ทำได้ก็คืออันดับที่ 1 ติดต่อกัน 2 ปีติดเป็นคนแรก แถมในตอนนั้นคะแนนโหวตของเธอยังทะลุมากกว่า 200,000 อีกด้วย และครั้งที่ 3 กับที่มายุยุประกาศจบการศึกษา มายุยุและซัชชี่เอง ในการเลือกตั้งถือเป็นคู่แข่งกันโดยตรง หลังจากที่มายุยุประกาศจบการศึกษานั้น ใน speech ของซัชชี่เองก็ได้กล่าวถึงคู่แข่งและเพื่อนอย่างมายุยุอย่างอ่อนโยน ถึงอย่างนั้นในงานเลือกตั้งก็ยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีก ที่สร้างความสนใจนอกเหนือจากผลการเลือกตั้งที่ไม่ใช่การประกาศจบการศึกษา เช่น การขึ้นมาพูด speech ของคาวาเอรีนะ หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่โดนทำร้ายในงานจับมือ การเลือกตั้งของ AKB48 Group ที่ญี่ปุ่นนั้น ถือเป็นงานที่ได้รับความสนใจจากสื่อเป็นอย่างมาก มีการถ่ายทอดสด เมมเบอร์เองก็อยากให้การประกาศจบการศึกษาของตัวเองนั้น สร้างความประทับใจมากที่สุด และการประกาศจบการศึกษาในงานเลือกตั้งนั้น เมมเบอร์ก็ได้สามารถกล่าวความรู้สึกขอบคุณกับแฟนๆของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ ในประเทศไทยนั้นความนิยมของไอดอลแน่นอนว่าไม่เท่าของญี่ปุ่น แต่ด้วยความรักที่แฟนๆนั้นมีต่อตัวไอดอลที่มากมาย ก็เลยทำให้เกิดความขุ่นเคือง อย่างเหตุการณ์ในการเลือกตั้งของ BNK48 นี้ แต่ถึงอย่างนั้นอยากให้โฟกัสไปที่คนที่ตัวเองเชียร์ การเป็นที่ 1 และเป็นเซนเตอร์นั้นยั่งยืนกว่าอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงผลประโยชน์ต่อวงนั้น BNK48 เองก็ได้พื้นที่ข่าวเพิ่มขึ้นอีกด้วย สุดท้ายนั้นมันก็ได้เป็นซิงเกิลจากคะแนนของทุกคน โอชิมะยูโกะเคยพูดไว้ว่า คะแนนโหวตของทุกคนนั้น คือความรักที่ทุกคนมอบต่อพวกเธอ อยากให้ทุกคนจดจำการเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของ BNK48 ว่า เหมยนั้นเป็นเซนเตอร์ของ Next Girl ฮูปเป็นเซนเตอร์ Undergirl และ Mobile นั้นคือผู้ชนะ เป็นเซนเตอร์ของเซมบัสึ และแยกเรื่องของมิวสิกประกาศจบการศึกษาไปอีกเรื่องหนึ่ง การที่มิวสิกประกาศจบการศึกษาในงานเลือกตั้งนั้น ถือว่าสมศักดิ์ศรีแล้วกับเมมเบอร์ระดับเธอ ต่อจากนี้ขอให้ทุกคนเชียร์ไอดอลกันให้สนุก ขอบคุณครับ